มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้
อ่า
มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้ แล้ว แล้วที่นี่แล้วที่นี่พอเขาเปิดคันเร่งไปประมาณสองร้อยเลย
เออ
แล้วมันสิขึ้นไฟเครื่องโชว์ตัวนี้แล้วแล้วแล้วพอผ่อนพอผ่อนผมเดินเบาแม่นบ่แม่นบ่ล่ะพอให้อ้ายแซง
เออ เออ
ฮะ
มันก็พึบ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 มาแล้วก็เดินบ่เต็มสูบเดินบ่เต็มสูบปุ๊บผมก็เลยเรียบทางผมก็สิดับเพื่อสิ
หลวมซะด้วย ไม่
reset ใหม่คิดว่า
แต่ไอ้นี่พี่
เออ
พอดี
แล้วก็เปิดสวิตช์บ่มีไฟ
บ่มีไฟ
แม่น
สติ๊กเกอร์ลูกคน
คือคือ
Así que dale pum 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 le fuego a mi sazón son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
ZX สิบสีส้มพังนะครับ <laughs> ยุยุแกใส่สองร้อยบวกไว้ พังเลย ฮะ อะไรครับพี่
ให้เรากี้ไว้ปวดหรอวะ
สองร้อยกว่าเนาะแซ่ยาวมาเลยเนาะ ที่แรกเรานำมาดีๆเลย มาทำกันสามสี่ขั้น เจ้าเปิ้ลไฟแขก อยู่นี่ละพันลงปุ๊บ ก็นึกว่านึกว่าสิว่าตามด้วยนะทุกข้างหลังเลยรถทาง
ดูแล้วมันสูงซัดอย่างเดียวเลย
มีใครมีเบอร์สิบไหมครับ
รอบไหนยังถึงรอบไหนจะถึงคิวรถกูเนี่ยมันพังกันบ่อยอย่างวะ
ทริปไหนคือพังทุกทุกทริป
โอ้เรื่องมือบาง
ไม่คันใดก็คันหนึ่ง
ไปไปไป
การเป็นจังซี่พี่โต มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้
อ่า
มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้ แล้ว แล้วที่นี่แล้วที่นี่พอเขาเปิดคันเร่งไปประมาณสองร้อยเลย
เออ
แล้วมันสิขึ้นไฟเครื่องโชว์ตัวนี้แล้วแล้วแล้วพอผ่อนพอผ่อนผมเดินเบาแม่นบ่แม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
พอให้อ้ายแซง
ฮะ
มันก็พึบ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 มาแล้วก็เดินบ่เต็มสูบเดินบ่เต็มสูบปุ๊บผมก็เลยเรียบทางผมก็สิดับเพื่อสิ
ไม่
reset ใหม่คิดว่า
เออ
แล้วก็เปิดสวิตช์บ่มีไฟ
บ่มีไฟ
แม่น
ผมเห็นโบกก็เลยไปเตือนเขาก่อน
แต่ว่าขี่มาดีปุ๊บพอพอผมอันนี้ปุ๊บแล้วผมชะลอ
นึกว่าทิ้งผมไปซะแล้ว
ชะลอปุ๊บแล้วมันมาขึ้นเครื่องขึ้นไฟเครื่องไอ้ไฟไฟโชว์ฝั่งนี้นะไฟ
โอ้ แต่สามคนนั้นกลับก่อน อ๋อไม่เป็นไร
เออ
โชว์ฝั่งนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นโคตรทุกอย่างใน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 แน่เนี่ยขึ้นปุ๊บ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 เดินมาเต็มสูบท็อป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 ผมก็เลยปิดเพื่อเสียมันผมสิ reset ใหม่
เก็บ แจไม่ค่อย
สตาร์ทนะ
ต้องอยู่กับคอประแจ
วายุสัมพ่อเห็นขี้มาเห็นพันสนุก
กับกับด้านเนี้ย
อ่านั่นแหละตอนที่ผมผ่อนนั่นแหละ
ไม่ด้านเนี้ย
โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวดูอาการก่อนนะครับ
เนี่ยตอนนี้ผมพ่อกับพี่จอยอยู่
ZX10R ตะแคกเสียดับเลย
กลัวเดี๋ยวรูดซะก่อน
สองร้อยบวกเป็นนี่
ประแจลูกพี่ดีซะด้วยตัวนี้
เฮ้ย
เปล่าขาดไปแล้ว
ถ้าไฟขันขนาดนั้นวะ
เปล่าไม่ได้ถอดไงคิกเกอร์แดก
เรียบร้อยดี ZX สิบ สีส้มตะแคก ดับสนิทนะครับ ตอนที่ดับไฟตรงนี้ขึ้นโชว์ปิ๊บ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 นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ขึ้นนะฮะ ตอนนี้ขึ้นปุ๊บแกก็เลยจอดรถ พอจอดรถก็เลย บิดกุญแจขึ้นมาใหม่ เงียบกิ๊บ นิ่งสนิทนะฮะ ใครที่รู้ปัญหานะครับ เคยเจอแบบนี้ก็คอมเมนต์อ่าแนะนำเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวทางให้หน่อยนะครับ ก็เราไม่รู้จริงๆว่าเกิดจากอะไรทีนี้ตอนนี้กำลัง ถอดแบต ไปเปลี่ยนนะฮะ ก่อนหน้านี้เช็คฟิวส์แล้วนะครับ ฟิวส์สองตัวนี้นะครับ ฟิวส์แบตตัวหลัก ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดก็เลย ลองถอดแบตออกแล้วก็จะเปลี่ยนแบต อาร์ วัน มาใส่นะครับ
เพิ่งถอดวันนี้วันแรก
ขอท้องเท้าด้วยอ่ะ
โอ้แบตแดงเลย แบต
เอ๊ะขายต่อสองพันอ่ะเอาเปล่า
เออเอาเปล่าเฮ้ยไม่เอาวันนี้เอาไปขายที่บ้านได้ไหม
อันนี้แบตอะไรไม่เคยเห็น ดูแบบดูดีมากเลยนะ
ของเธอแบบอะไร
W Standard
W Standard
เหม็นเลย
กินเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
กลิ่นมันลานมันอ่ะ เหมือนขยะเน่า
ฝั่งไหนวะเนี่ย
โอเคเรามาดูครับเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันคนละฝั่งกันวะ
นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ฟังวะ
มั่นใจเหรอ
ไม่ชนใช่ไหมพี่ ไม่ดูดใช่ไหม
เอ้า
ไม่ดูดหรอกสิบสองโวลต์ไม่ดูด
เฮ้ยติดโอ้
เอ้ ย
โอ้ยกระจอกว่ะแบตหมด
เฮ้ยเป็นที่แบตเป็นที่แบตเฉยเลย
เออสตาร์ทดูสิเสีย
อ้าว
เป็นที่แบตเฉยเหรอ
เอากดมาแน่น มันดูดผมปะเนี่ย
เฮ้ย มันจะดูดไหมนะ
ไม่ดูดไม่ดูดสิบสองโวลต์ไม่ดูดคน
เฮ้ย เฮ้ย ดับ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  เรียบร้อย
แล้วเอายังไงต่อพี่จอย
ตอนนี้ถอดแบตมาแล้วนะครับ ก็มาถึง ร้านแบต ผู้แทนจำหน่ายแบตเตอรี่ซัพพลายประเทศไทย เอฟ บี นะครับ อันนี้ชาร์จเหรอ ใช้เวลานานไหมครับเฮีย
ก็ไม่รู้นะ เพราะอันนี้มันจะ แอมยังไม่ขึ้นเลย
เข้าเครื่องชาร์จนะครับน่าจะรอไม่ต่ำกว่าชั่วโมง มาแล้วครับแบตเตอรี่พี่พายุเอามาให้แล้ว
จากสะพานสี่ครับ
จากสะพานสี่สดๆเลยไหมพี่อันใหม่ไหมพี่เนี่ย
โอ้ไม่ครับ อันนี้เป็นของมือสองครับ
ของมือสองใช้งานได้เนาะ
อ่าได้ครับได้
แจ๋วเลย
ใส่ระบอยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ก็
นี่
เอาแบบ
เป็นเงี้ยมันเหรอ
ขอบคุณพี่พายุมากนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับวันนี้
ยินดีครับอยู่ใกล้เคียงกัน ทักหาได้ ถ้ายังไม่เมา
<laughs>
หมุนเลย
จวดปะนี้ก็บ้านได้แล้วบาทเลย
เออ
งอยมันหอดบะโอ้
ก็
ย
เดี๋ยวคือแบตแถวเนี้ยราคามันค่อนข้างที่จะจะสูงนิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปที่ชลบุรีไปหาซื้อนั่นเอามันจะโอเคกว่า เดี๋ยวฟ้าวนะเอาไว้ใส่ที่หลัง เอาหมุน
ใช่ไหม
เอา เขียนยิงน้อยอยู่
ป้าแกปิดร้านเพราะมาเช็คว่าอิหยังก็มันชาร์จบ่อันใดชาร์จอะ
อ่า
มันเช็คอันใดบ่ได้
อ๋อ ไดชาร์จของตัวเนี้ยเหรอ
แกบอก ผมโทรพี่จอยเพิ่นโทรมาบอกว่าแค่ใส่แบต
ในเพจมันชอบเป็นใช่ไหม
ใส่แบตใหม่แล้วไอ้ให้
เอาบาทเนี่ยจวดบาทเนี่ย
ให้ชาร์จไดชาร์จมึงแกบอกให้ใส่ไดชาร์จมึง
อ่าเอา
ลองเบิ่งดู
เดี๋ยวนะ ไม่ติดก็ยกแล้วล่ะ ต้องยกแล้วล่ะ เอาเจ้าของรถ เซมเปิล ฮึบ ไหวแม่จะนั่งครับผม
เออติดเด้อลูกพ่อเลย
คือคือ เฮ้ย
เฮ้ เฮ้ ยับยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยป้อมตำรวจอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวโดนยก
ไม่ถ้าถ้าป๋าแก
ฮะ อันนั้นก็เอาใส่รถไปเลย หรือจะใส่ถุงหิ้วมัดไปห้อยเกียง
แต่ผมไม่ป๋าแก
นี่ไงเอาไว้ข้างหน้าก็ได้
มันเสียแล้วพี่ป๋าบอกว่ามันเสียแล้วครับ
ครับเสียแล้ว เพราะว่า ผมเอาไปไว้ที่บ้านก็รวมๆกองกองกองไว้แล้วก็ไปขายลูกละสิบบาท
<laughs>
เวลาซื้อซื้อหลักพันแต่ขายขายสิบหลักสิบ
ถือว่าแบ่งปันกันพี่
ครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ก่อน รถจอด ที่บ้านนี่เฉย
โอเคครับก็ดูหน้าตาเจ้าของรถก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาแล้ว
ดีนะ ดีนะยังยังยังคิดถึงผมนะ เพราะว่าถ้ามาโซนเนี้ยคิดถึงผมอ่ะคือเหมือน
เออ
จี เอส ของทีมพิรัตก็ก็ไปช่วยรอบนึงละ
ครับ
เออมาโซนนี้นะทักหาได้เลย
โอ้ขอบคุณมากนะครับพี่ก็
ถ้ารถเสียไปไม่ได้ก็ก็ทักหาได้นะมีกระบะมีอะไร
ช่วยน้อง
ราคาก็เป็นขวด
<laughs> เชื้อเพลิงเป็นขวด
เออราคาเป็นขวด
โอเคครับเรียบร้อยดี
ครับ
แซดเอ็กซ์สิบอาร์ไปต่อได้แล้วนะครับ
ไปต่อได้แล้วครับ ว่าพี่
โอเคครับ ไปเรียบร้อยดีแล้ว แซด เอ็กซ์ สิบ ตะแขกนะครับ ส้มแสด ส้มแลมโบ
อืม
ชลบุรีนะครับ หนึ่งเดียวเลย โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Big Bike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้กับตะแขกรถซิ่ง
คอม เมนต์สมน้ำหน้าด้วยนะครับมาเนี่ย
<laughs> แล้วก็พี่พายุนะครับ ที่เอาแบตเตอรี่มาให้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ